โยมแม่เนี่ยความสวยสดงดงามของสมเด็จองค์ปฐมแล้วก็วิจิตรการตาปฏิมากราบไหว้ขอพรเสี่ยงโชคเสี่ยงใบเสี่ยงซีดูคุณโยมแล้วก็มีร้านค้าของเราก็จะมี
สวยงามทุกองค์เลยนะคะ นี่กำลังก่อสร้างใกล้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิคะ อันนี้ก็จะเป็นพระอินเดีย จากอินเดียนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากเลยจ้า
เราประเสริฐกว่าบางท่านบางประเทศเกิดมาไม่มีศาสนานะคุณโยมนะขนาดประเทศที่เกิดเกิดศาสนาพุทธเป็นต้นนะคุณโยมนะเป็น ที่ตั้งนะคุณโยมนะอย่าง